ทุกคนนี่บรรยากาศดูสิครับทุกคน โรงแรม Queen Place จริงๆมีมีโซนเอ่อไม่ใช่แต่ตรงนี้นะฮะทุกคนเนี่ยเหมือนอยู่บ้านเลยนะมีความเป็นส่วนตัว มากๆเลยทุกคนนะฮะ มีเป็นโซน A โซน B หลายโซนฮะทุกคนนะฮะ นี่นะครับทุกคน นี่ฮะมีความเป็นส่วนตัวสะดวกสบายเดี๋ยวเราไปร้านญวนดีกว่าไหม ร้านญวนอาหารเช้านี่ฮะ นะฮะ เห็นไหมฮะ มีคนเริ่มออกไปทำงานเมื่อกี้รถเต็มเลย นะฮะเห็นไหมโซน A โซน Q โซน K อยู่ฝั่งโน้น นะฮะ ก็ อ่ะ ก็จะเป็นกว้างใหญ่ไพศาลทุกคนนี่ฮะ นะฮะ ไปเราไปอาหารเนี่ยออกมาสะดวกสบายเลยเจอถนนใหญ่ถนนมิตรภาพเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นเอ่อบ้านใช่ไหม ป่าเพียวเหรอเขาเรียกแล้วก็ขวาไปโรบินสัน ไปตลาดหัวปรีแต่ว่ามันสิบกว่าไมล์อ่ะทุกคนนะฮะ สิบกว่ากิโล นะฮะโรบินสัน นี่ฮะ Queen Place เห็นไหมฮะ ไปเดี๋ยวเราไปนี้การเลี้ยวซ้ายเข้าเมือง จะเจอปั๊มปตท จะเจอโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระบุรีทุกคนนี่ฮะ เส้นที่มาจากโคราชมุ่งหน้าตัวเมืองเลยสระบุรีเลย โอ้ยทุกคนเนี่ยโครงการเกษตรผสมผสานเนี่ยน่าสนใจนะ มีโอกาสต้องไปนะทุกคนไม่ไกลจากเนี่ยฮะ Queen Place นะฮะ ตรงไปทางนี้ก็จะไปเจอโลตัสแล้วก็เข้าเมืองถนนสุดบรรทัดเลยทุกคนแล้วก็บขสแล้วก็รถไฟก็สะดวกสบายนะฮะ หาของกินก็ไม่ยากทุกคนเนี่ยเก๊าโภชนา เห็นไหมฮะ ทุกคนเราเจอสะพานลอยจะเห็นว่าตรงเนี้ยเห็นไหมถนนสุดบรรทัดใช่ไหมเดินตรงไปเลยฮะแต่ถ้าตรงไปนี้ก็จะเป็นโลตัสทุกคนเนี่ยฮะสะพานลอยสะดวกสบายเดินจากโรงแรม Queen Place นิดเดียวปั๊มปตทเห็นไหมฮะแล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นี่ไง อยู่บนหัวเราเลยโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ นะครับ อย่างที่บอกถ้าตรงไปทางนี้ก็ไปโรบินสันสองกิโลทุกคน นะฮะ อันนี้ก็จะไปโลตัสประมาณสองกิโลเช่นกัน ถนนสุดบรรทัดยาวเฟื่อยเลยทุกคน นี่จ้าเราเข้าสุดบรรทัดสิบห้าเพิ่งมุ่งหน้าร้านอาหารเช้ายวนเห็นไหม มาพักที่ Queen Place เดินฮะเพราะว่าจะได้ชมเมืองแบบนี้นี่โครงส่งน้ำนะฮะเป็นโครงการส่งน้ำ คลองเพรียวเสาให้คงจะเส้นทางนี้ไปถึงอำเภอเสาให้เสาให้เขามีชื่อเสียงทางด้านข้าวสารเสาให้ ข้าวสารคุณภาพนะฮะ เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสระบุรีอำเภอสระจังหวัดสระบุรีมีอำเภอเยอะนะอำเภอเอ่อมวกเหล็กแก่งคอยเสาไห้อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็จะเป็นตลาดหัวปลีนะฮะทุกคนไปทางนั้นก็เอ่ออุทยานเขาเรียกว่าเป็นสวนพฤกษศาสตร์พุแค ก็อยู่ที่สระบุรี อย่าไปสับสนกับพุเตยที่สุพรรณบุรีนะฮะทุกคนดูแม่น้ำสวยมากคลองส่งน้ำของเขา นี่จ้าทุกคนเราเจอทางเข้าวัดเขาคูบาจริงๆมีมณฑปสวยนะเนี่ยเข้าไป นะฮะเห็นไหมฮะ เดินออกไปก็ไปทะลุทางออกไปโรงแรม Queen Place เดี๋ยวเราค่อยมีโอกาสเราค่อยมาไหว้พระเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนหิวมากเลยทุกคน นะฮะไปร้านยวนอาหารเช้ากันแถวๆนี้แหละ นะฮะชมเมืองกันไปนะฮะวัดพระพุทธบาทสระบุรีก็อยู่อำเภอพระพุทธบาทนะทุกคน นะฮะ ก็เป็นวัดหนึ่งในหกวัดที่ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกซึ่งในกลุ่มของพระอารามหลวงชั้นเอกเนี่ยจะลงท้ายสามแบบก็คือหนึ่ง ราชวรมหาวิหารก็อยู่ในหกวัดคือพระพุทธบาทสระบุรีวัดโพวัดแจ้งวัดอรุณอะไรประมาณอย่างนี้วัดสุทัศน์เทพวรารามวัดเอ่อพระปฐมเจดีย์ก็ลงท้ายด้วยราชเต็มยศอะเรียกว่าลงท้ายเต็มยศส่วนวัดพระอารามหลวงชั้นเอกอีกกลุ่มหนึ่งลงท้ายว่าวรมหาวิหารก็จะเช่นวัดพระสิงห์นะฮะวรมหาวิหารที่เชียงใหม่ วัดเอ่อ ศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารที่ พระพุทธชินราชนะฮะที่มีพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกก็ลงท้ายว่าวรมหาวิหารจะลงท้ายต่างกับหกวัดแรกนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยพระอารามหลวงชั้นเอกจะมีสามแบบก็คือลงท้ายด้วยราชวรมหาวิหารเป็นกลุ่มหกวัดดังนะฮะ แล้วก็กลุ่มที่ลงท้ายเหมือนกับวัดวัดใหญ่พระพุทธชินราชพิษณุโลกเนี่ยก็จะลงท้ายวรมหาวิหารก็เช่นวัดพระสิงห์ วัดพระธาตุพนมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอีกกลุ่มสุดท้ายเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเหมือนกันลงท้ายว่าราชวรวิหารอย่างเช่นที่อยุธยาวัดเสนาสนารามนะฮะราชวรวิหารวัดพระธาตุชัยยาราชวรวิหารนะอยากจะลงท้ายต่างกันฉะนั้นพระอารามหลวงชั้นเอก จะไม่ใช่เรียกซีซัวนะทุกคนนะฮะเขาจะมีการแยกชัดเจนมากส่วนพระอารามหลวงชั้นโทชั้นตรีคนนั้นเยอะแยะฮะนะฮะคงจำกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ท่านพระพุทธบาทสระบุรีเรียกให้เต็มยศนะราชวรมหาวิหารนะฮะ นี่ฮะต้มยำไข่หวานเมื่อวานที่เรามาทานนะฮะเดินจากรถไฟมาแล้วเจอก่อนจะเข้าเช็คอินที่ Queen Place ซึ่งโรงแรม Queen Place เขามีหลายโซนอยู่นะมีที่จอดรถตรงนี้ก็พี่เขาบอกว่า Queen Park จะอยู่แถวนี้เราหาไม่เจอเลยเขาบอกอยู่ใกล้ๆกับร้านต้มยำไข่เอาเป็นว่าใครมาก็นึกถึง Queen Place มาพักแต่ถ้าหาจอดรถใหญ่ๆนะฮะพื้นที่เยอะๆก็ Queen Park นะฮะ เจ้าของเดียวกันนะฮะนี่ฮะต้มยำไข่หวานสระบุรี ทุกคนนั่นไงที่จอดรถ Queen Park ทุกคน เห็นไหม นั่นไง เห็นยังคะ นี่ถนนเส้นนี้ก็คือพิชัยรณรงค์สงครามใช่ไหมเขาเรียกก็คือเส้นเดียวกับร้านต้มยำไข่หวานนะฮะ นี่ฮะมีรถไฟผ่านเห็นไหมนี่ถนนกำลังสร้างรถไฟฟ้ารางคู่รางเดี่ยวอะไรที่แบบโอ้โหเหมือนรถไฟฟ้าที่กรุงเทพเลยทุกคนเนี่ย ควีนปาร์คแดงๆที่จอดรถควีนปาร์คทุกคน เขาตั้งชื่อล้อกับคำว่า Queen Place โรงแรมนั่นเองเนี่ยฮะที่จอดรถเยอะเลยเข้าไปข้างในกว้างขวางนะฮะ นี่ครับทุกคนความเจริญมากขึ้นกำลังจะมาฮะเห็นไหมเส้นทางรถไฟ ไปถึงไหนตอนไหนนะฮะความเจริญของประเทศทางด้านวัตถุฮะการอำนวยความสะดวกรถไฟฟ้ารถไฟรางคู่รางเดี่ยวอะไรก็ว่ากันไปทุกคนเนี่ยฮะสร้างกันไม่หยุดหย่อนเลยรัฐบาลลุงตู่ใช่ไหมที่เขาบอกกันว่าผลงานเยอะแยะเนี่ยฮะแต่สิ่งสำคัญอื่นใดก็คือความเจริญทางด้านจิตใจเราต้องมีด้วยฮะ นี่ฮะเป็นน่าสนับสนุนการค้าขายแบบนี้นะทุกคน นี่คือที่สุดถนนบรรทัดซอยสิบห้า รถไฟสระบุรีอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ปูนปูนคาเฟ่จะอยู่ตรงแถวเนี้ยปูนปูนเป็นคาเฟ่ที่น่ารักน่ารักรสชาติดีมาก ทุกคนถนนสวยมากมีหอนาฬิกาเล็กๆนะฮะ ที่โรงเรียนเทศบาลสิบนะทุกคนดูสิ ถนนเขาสวยมากมังกงมังกร หงส์ รถนะเนี่ย ถนนสวยมาก ที่สำนักนะครับการประปาเทศเอ่อเทศเอ่อเทศบาลเมืองสระบุรีก็จะมีพระบรม อนุสาวรีย์นะ พระบรมราชานุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่ห้าทุกคน นี่ครับทุกคนเห็นไหมตะการตาไหม นี่คือสระบุรีนะฮะ สะพานดำนะครับตรงนี้เขาเรียกใช่ไหมครับ สะพานสวยนะ นี่ เข้าสู่ตำบลตะกุดนะฮะเรามาจากปากเพรียวเมืองเพรียวใช่ไหม ที่เราอยู่ตรงนั้นที่เราเดินมาจากโรงแรมนะครับเรามาสู่อีกตำบลหนึ่งแล้วทุกคน นี่เรามาตลาดสะพานดำทุกคน นี่สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักใช่ไหมตกลง อันนี้ใช่ไหมงานนี่ฮะยี่สิบแปดเพิ่งมีไป เดี๋ยวจะหาวันไปนะทุกคนเนาะมีของจากหลายจังหวัด อ่างทองชัยนาทมาขายค่ะทุกคน ที่บอกว่าเป็นงานศาลากลางแห่งใหม่ใช่ไหมครับทุกคนนี่ฮะมีมือถือสองอันก็จริงนะแต่อีกอันใช้ Oppo แก้ขัดไปอะทุกคนไม่ดีเลยไม่อยากจะบอกว่าอย่าไปใช้ Oppo มีปัญหาเยอะมากอันนี้ขอประชาสัมพันธ์นะไปซื้อ Samsung ดีกว่าหรือจะไปซื้อยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ Oppo นี่ไม่ได้ว่านะแต่ใช้แล้วมีปัญหาต้องปิดเครื่องตลอดแล้วก็เสียเวลาฮะหน้าจอมันแปลกๆอะ Oppo ที่คุณภาพแบบขอขอประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่ไม่ดีเนาะโมโหฮะ กำลังถ่ายถ่ายอยู่แล้วเครื่องมีปัญหาหาเส้นทางไม่เจอก็เพราะ Oppo มันมีปัญหาเยอะค่ะเครื่อง อย่าไปซื้อค่ะคุณภาพต่ำจริงๆ ไม่ถ้าเกิดรู้แบบนี้จะไม่ใช้จะไม่ซื้อเลยนะฮะ Oppo เนี่ย เห็นไหมฮะทางรถไฟที่เขาสร้างอยู่นะทุกคน นี่แม่น้ำป่าสักนะฮะ เห็นไหมถ้าเราไม่เดินเราจะไม่เห็นภาพแบบนี้เลยทุกคน ความสวยงามไปหาร้านยวนจากโรงแรม Queen Place เดินไปนะฮะ นะครับมีขาก็ต้องเดินเป็นนักเดินทางไงฮะทุกคนเขาบอกว่า be a traveler don't be a tourist หมายถึงว่าจงเป็นนักเดินทางอย่าเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมฮะเที่ยวไปอย่างเดียวบางทีไม่ได้สัมผัสนะฮะการเดินทางที่แท้จริงอ่ะสวยมากอะทุกคน ว้ายเจอขนมจีนคนคอนแกงใต้ ว้ายตายแล้วต้องหาเวลามาอุ้ยคาเฟ่อุ้ยตรงนี้เชื่อมระหว่างอ๋อฝั่ง Queen Place ได้อย่างดีมากๆมาฝั่งนี้ดูที่ร้านน่ามามากๆทุกคนเดี๋ยวต้องมานะฮะ เขาหยุดเหรอวันนี้วันอังคารที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะหยุดวันอังคารกันนะทุกคน สังเกตดู นี่ค่ะปูนปูนที่อยู่กับ ใกล้กับสถานีรถไฟสระบุรีทุกคนสวยมากเลย นี่ถ้าเกิดเลี้ยวขวาเออเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองเลี้ยวขวาเราไปยวนฮะ เทศบาลสี่นี่ไงถนนเทศบาลสี่ที่นี่จะถนนก็จะแปลกๆเทศบาลสี่ไปอยู่ตรงนี้เทศบาลเก้าไปอยู่ตรงนู้นมาคนละทิศละทางกันเลยค่ะจะเขาจะไม่เรียงลำดับนะฮะว่าสองสี่หกแปดสิบ นะฮะให้เรางงเล่นให้เราได้แบบชมเมืองด้วยความปวดหัว ทุกคนนี่เป็ดนะฮะ เป็ดย่างเกลือ ทุกคนจะเห็นร่องรอยของการเจริญเติบโตของทางด้านเอ่ออาคารร้านค้าเห็นไหมมีเซเว่นมาแสดงว่าที่เนี่ยเป็นที่ทำเลทองนี่คือถนนเทศบาลสี่ซอยสิบสาม ว้ายนี่ไงจีวันอาหารเช้าติ่มซำทุกคนแล้วก็วัดฮะ วัดอะไรขนุนนะทุกคนนี่ฮะวัดเดี๋ยวเรากินเสร็จเราเข้าวัดสักหน่อยไหม เดี๋ยวเห็นแค่ชายคาวัดก็พอแล้วเหรอก็เข้าไปหน่อยไหมเดี๋ยวลองดูแล้วกันอ่ะเรามาร้านยวนก่อนทุกคน ว้ายเจอแล้วดูร้านก็น่ารักมากเลยร้านยวน นี่ฮะ เลิศมากทุกคนถึงแล้ว นี่ค่ะเปิดนะฮะวันนี้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะทุกคนจ๋า